เอาละค่ะ ข้อนี้เนี่ยจะเป็นการเอาค่าที่จากสมการเนี่ยมาหาค่าต่างๆเนาะ ถือว่าเป็นการทบทวนครูอะเคยพูดไปแล้วในห้องนะคะ เวลาเราเจอสมการแบบนี้นะคะเราก็เขียนสมการทั่วไปเทียบเลยเนาะสมการทั่วไปนะคะ ที่เราจำไปเนาะก็คือ x เท่ากับ a sin โอเมก้า t บวกกับฟรีเราก็จะเห็นว่าค่าต่างๆที่เกิดขึ้นในที่เทียบกันได้เนี่ย amplitude ก็คือ 0.12 โอเมก้าคือ 25 เนาะส่วนฟรีเนี่ยก็คือ2พายนะคะเนาะเราก็จะได้ค่าออกมาเลยนะคะว่า amplitude คือ 0.12 เมตรโอเมก้าเท่ากับ 25 เรเดียนต่อวินาที และก็mu phi เท่ากับอะไรนะพายส่วน2เนาะอันนี้เราได้จากกราฟอันนี้ เอ้ย จากสมการอันนี้นะคะ ทีนี้เขาต้องการหาคาบ คาบหาได้จากอะไรเอ่ย คาบเท่ากับก็คือเราตั้งจากอันนี้เนาะ หลักๆตอนนี้เรารู้โอเมก้านะคะ เราก็จะได้ว่าโอเมก้าเนี่ยเท่ากับ2พาย f ใช่ไหม หรือว่าเท่ากับ2พายส่วนด้วย t ใช่ไหมคะ แล้วก็แทน เราก็สามารถนำมาย้ายข้างเนาะ t จะเท่ากับ2พายส่วนด้วยโอเมก้า เราก็จะเห็นว่าค่าในสมการมีโอเมก้าอยู่ ก็คือ2พายส่วนด้วย 25 นั่นเองนะคะ ก็จะได้ออกมาเนาะก็คือจะได้เป็น 0.25 เรเดียนต่อวินาทีอ้อไม่ใช่ คาบเนาะ 0.25 วินาทีนะคะ ส่วนความถี่เนาะ ความถี่นะคะ ก็จะหาได้จากอะไรเอ่ย หาได้จากความถี่หาได้จาก 1 ส่วนคาบ ซึ่งคาบในที่นี้ก็คือจากข้อ 1 เนาะ 1 ส่วนด้วยคาบคือ 0.25 นะคะ มันก็คือเท่าไหร่เอ่ย 1 ส่วน 0.25 ก็คือ 4 เฮิรตซ์นะคะเนาะ ความเร็วเชิงมุมก็คือหาโอเมก้านะคะ หาโอเมก้าเนาะ โอเมก้าก็หาได้จาก2พาย f ใช่ไหม ซึ่งเรารู้ f จาก 2 แล้วก็คือ2พาย f คือ 4 2 4 8 พายเนาะ หน่วยเรเดียนต่อวินาที จริงๆอ่ะ ข้อนี้ <laughs> ไม่ต้องหาก็ได้นะ เขาบอกมาอยู่แล้วว่าโอเมก้าคือ 25 เนาะ 8 พายมันก็คือ 25 อยู่แล้วนะคะ ถ้าเราลองดูตลกมากเลยนะคะครูคิดโจทย์เองเนาะ ทีนี้ต่อมาข้อ 44 หาความเร่ง ความเร็วความเร่งเนาะความเร็วความเร่งที่ตำแหน่ง 0.1 เมตรนะคะ ความเร่งที่ตำแหน่ง 0.1 เมตร หาสองคำถามเนาะคำถามที่ 1 หาความเร็วที่ x เท่ากับ 0.1 เมตรนะคะ หาจากสูตรอะไรก็หาจากสูตร a เอาไม่ใช่โอเมก้า square root a กำลังสองบวกลบกับ x กำลังสองนะคะ ก็จะเป็นโอเมก้าก็คือ 25 a คือ 0.12 กำลังสองลบ x ในที่นี้ก็โจทย์กำหนดมานะคะ นี่คือ x คือ 0.1 เนาะเราก็จะได้ v ออกมานะคะ 25 square root สุดกำลังสองลบ 0.1 ก็จะได้เป็น 1.66 เมตรต่อวินาทีนะคะนี่คำถามที่ 1 เนาะคำถามที่ 2 คือหาความเร่งที่ตำแหน่งอ้ออย่าลืมด้วยนะคะว่าข้างหน้านี้ครูลืมไปมีบวกลบด้วยเนาะบวกลบบวกลบนะคะ ความเร่งก็จะมีค่าเป็นทั้งบวกและลบเนาะความเร่งที่ตำแหน่ง x เท่ากับ 0.1 เมตรเนาะก็จะได้เป็นหาได้จากลบ a โอเมก้าลบโอเมก้ากำลัง 2x นะคะเนาะก็จะได้เป็นเท่ากับลบโอเมก้าก็คือ 25 กำลังสอง x คือ 0.1 นะคะ ก็จะได้ความเร่งออกมาเป็น 6.25 เมตรต่อวินาทีกำลังสอง อันนี้คือข้อ 4 เนาะ ต่อมาข้อ 5 นะคะ ข้อ 5 เนาะ หาการกระจัดครูหาที่ไม่พอนะคะ ข้อ 5 เนาะ หาการกระจัด ที่เวลา หา x ที่เวลา t เท่ากับ 0 เนาะ ก็คือเราก็จะแทน t ในสมการจากสมการ x เท่ากับ 0.12 ไซน์เอาสมการที่เขาให้มานะ มาใช้ 25t บวกกับมุมฟีส่วน 2 เนาะ จะได้เป็นแทนเป็นตำแหน่ง t เป็น 0 เนาะ 25 อ่ะ เป็น 0 นะคะ บวกด้วยพายส่วน 2 ส่วนไซน์จะเห็นว่าไซน์ก้อนนี้จะเป็นไซน์ของพายส่วน2เนาะ ซึ่งมันก็คือ 1 นะคะ เราก็จะได้ x ออกมาว่าคือ 0.12 เมตรนั่นเองนะคะ อันนี้ข้อ 5 เนาะ อ่ะ ทีนี้ความเร็วความเร่งสูงสุดเนี่ยก็หาได้จาก ความเร็วก็คือหาได้จาก v เท่ากับ อะไรเอ่ย v เท่ากับ a โอเมก้าเนาะ ส่วนความเร่งก็หาได้จาก ลบโอเมก้า a โอเมก้ากำลังสองนะคะ ลองไปทำดูเนาะ อันนี้ก็ได้ข้อมูลมาทั้งหมดแล้วก็แค่เอามาแทนค่าก็จะได้คำตอบแล้วนะคะ